เคยสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องมือที่ใช้ภาษาหรือ LLM บางครั้งกลับให้คำตอบที่ไม่เกี่ยวข้อง เมื่อเราเปลี่ยนคำภาษาอังกฤษในคำถามเป็นภาษาอื่น ปัญหาหนึ่งของระบบนี้คือการพึ่งพาข้อมูลจำนวนมาก โดยไม่สามารถปรับตัวหรือแก้ไขได้ ตามความซับซ้อนของคำถามจากผู้ใช้งาน คำถามสำคัญคือว่า นี่คือข้อบกพร่องพื้นฐาน หรือเพียงแค่การจำกัดของแบบจำลองปัจจุบัน ที่เราสามารถพัฒนาได้ เหมือนการมีความจำระยะยาว หรือความสามารถในการคิดแบบมีเหตุผล เพื่อแก้ไขปัญหานี้ เราต้องสร้างระบบใหม่ที่เน้นวิธีการ infer หรือคำนวณที่ซับซ้อนกว่าเดิม พร้อมทั้งสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มารู้จักกับ Energy Based Model คือรูปแบบการคำนวณโดยใช้ตัวเลข เพื่อหาคำตอบที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งจะนำมาซึ่งระบบการสนทนาในอนาคตที่อัจฉริยะกว่าเดิม ความคิดสุดท้ายจะถูกแปลงเป็นคำตอบที่มีความหมาย ผ่านกระบวนการนี้ เราเข้าใกล้การมีความสามารถในการวางแผน และคิดหาคำตอบอย่างมนุษย์มากขึ้น ผ่านการรวบรวมศักยภาพใหม่ๆ ระบบใหม่นี้ สัญญาว่าจะทำให้เครื่องมือที่ใช้ภาษา สามารถวิเคราะห์และสร้างคำตอบอย่างมีเหตุผล ทำให้เข้าใจและตอบสนองต่อผู้ใช้ได้อย่างเหมาะสม และซับซ้อนยิ่งขึ้น